บอลของยศกรห่างตัวไปหน่อยโอ้โหเกี่ยวแล้วบอลมันเกี่ยวไม่ติดเท้านะครับ วิ่งเข้ามายิงแบบนักกระบอกครับโอ้โห คอนลาโดมาเดี๋ยวต้องเช็ค วี อาร์ หน่อยครับบอล
โอ้โหแต่ลูกนี้ถ้าเข้านี่จะสวยมากๆ <laughs> บอลมันโดด
ให้ยศกรฟิลิปโปวิชลองสองเองแล้วครับตัวซ้ำไม่มาโอ้โห กระชากหนีมาได้ครับกดฝากความมาที่คอนราโดครับนอร์เซตลักทองนอร์เซตยิงยัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สุดๆเลย
โอ้และยิงดีด้วยครับลูกนี้ รัตนัยก็หมดสิทธิ์เซฟเลยครับ
ให้สัญญาแล้วชางอูโรยๆไปด้านไกลนู่นเลยครับแล้วดูสูตรนี้ย้อนกลับมายิงสกิดไม่ได้มีตัวเคลียร์บนเส้นอีกทีนึงเฟเรเป้ข้ามคานโอ้โหสูตรนี้มิดไหลไม่ทะลุโอ้โหมาที่อีกทีหนึ่งแล้วยิงขวาลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหจังหวะได้ใส่ด้วยขวาของฟิลิปโปวิช
โอ้โหคือ
อันนาวินเปิดโค้งรัตนัยเอ้าออกมาแล้วไม่ถึงเอาแล้วดูโดนยิงลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โห ยังอยู่ตรงนี้ก็ไม่ฟาวเหมือนกันนะครับแล้วก็จบเกมครับโอ้โหเป็นสามแต้มของหนองบัวพิชญนะครับ